สวัสดีค่ะ แม่ต๊อจันสว่างขอนแก่นมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต๊อก็เอาหน้ามารายงานตัวอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 11 ของแม่ต๊อนะคะ จากการที่ผลัดเซลล์เร่งรัดการผลัดเซลล์ไปเร่งรัดเอาการผลัดเซลล์เสื่อมนะคะ เซลล์ที่เสื่อมสภาพแบบกำกับอาการ เซลล์ที่เสื่อมสภาพแม่ต๊อจะไม่ให้ค้างอยู่ในหน้านะคะ แม่ต๊อจะรู้วิธีการผลัดเอาเซลล์ที่เสื่อมให้หลุดลอกออกไป เพื่อที่จะมีผิวใหม่ เพื่อที่จะให้หน้าละอ่อนขึ้นมาแทนที่เซลล์ที่เสื่อมนะคะ อันนี้การผลัดเซลล์แม่ต๊อก็จะ มาแบ่งปันทุกท่านทุกหลาย ๆ คลิปนะคะว่า แม่ต๊อทำยังไงมีอาการแบบไหนกำกับอาการ รักษาผลัดเซลล์แบบไม่มีอาการก็ได้นะคะ อยู่ที่ตัว คุณลูกค้าต้องการหรือแม่ต๊อก็ต้องการช่วงนี้แม่ต๊อจะกำกับอาการ คือไม่ให้ลอกลึกลอกแบบตื้นๆลอกแบบไปเจอผู้คนได้นะคะแม่ต๊อก็เลยใช้ตามที่ step ที่แม่ต๊อทำนะคะ ทีนี้แม่มีลูกค้าถามมาแม่ต๊ออยากให้ชัดเจนเรื่องนี้บ้างนะคะ เพราะว่าขออนุญาตอธิบายนะคะ คือ ลูกค้าถามมาว่า ตัวจันสว่างที่มีอาการน้อยอาการที่เกิดนะคะ อาการก่อนสวย ก็คือแทบจะไม่มีนะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง แล้วเอ็กเปิดเพียวกับมหาดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร แม่ต๊อขอบอกเลยนะคะว่า Herbal Whitening นะคะเขาเป็นในรูปออกรูปเอาออกมาในรูปแบบของของครีมนะคะ เนื้อครีมสีขาว ส่วน ตัวเอ็กเปิดเพียวจะเป็น เนื้อซีรั่มซีรั่มน้ำนมซีรั่มคือซีรั่มเนี่ยเขาก็จะซึมง่ายนะคะ แต่ไอตัวมหาดของเราเนี่ยค่ะ Herbal Whitening นะคะ ตัวนี้ก็ซึมง่ายเหมือนกันบางเบาเหมือนกันแต่ออกแบบในรูปครีมนะคะ เนื้อครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อซีรั่มความแรงเขาจะ ความอ่อนดีกว่า ความอ่อน soft ๆเขาจะเท่าๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ ต่างประเทศนะคะเหมาะมากเลยนะคะ ที่เอาไปใช้อยู่ที่ต่างประเทศ เพราะเขาค่อยๆจะค่อยๆปรับ กระจ่างใส ก็คือไม่มีอาการ หลุดลอกให้เห็น เหมือนกับตัวเอ็กตาฝ้าเอ็กตาสิว อันนี้จะมีการหลุดลอกให้เห็นนะคะเอ็กตาฝ้ากับเอ็กตาสิวนี่แรง แรงสุดนะคะเอ็กตาฝ้ากับสิวนะคะ แรงสุด ทีนี้รองลงมาก็คือจะเป็นฝ้าสุดสองฝ้าสุดสองก็จะแรงแรงรองลงมาจากเอ็กตาสิวกับเอ็กตาฝ้าค่ะ ทีนี้ตัวที่อ่อนกว่าฝ้าสุดสองคือตัวไหน ก็คือดีทเอ็กเน่กับฟิกที่อ่อนกว่าฝ้าสุดสองนะคะ คือจะอ่อนกว่าฝ้าสุดสองกับเอ็กต้านะคะนี่ค่ะฝ้าสุดสองกับเอ็กต้าแรงความแรงเท่าๆกันนะคะ แต่สุดสองจะอ่อนกว่านิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วสิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้านี่จะอ่อนกว่า ดีดเอ็กเน่กับฟิกนี่จะอ่อนกว่าสิวเอ็กต้าฟาเอ็กต้าค่ะ ทีนี้ตัวไหนอ่อนกว่าดีดเอ็กเน่กับฟิกอันนี้คือจะลอกแบบปานกลางลอกแบบขุยเล็กๆไปแบบนุ่มนวลนะคะตัวนี้จะเป็นตัวปานกลางนะคะแล้วทีนี้ตัวอ่อนสุดตัวอ่อนลงมาก็คือ ชุดซีรั่มเซตนะคะ ซีรั่มเซตคือไว้และทรีทเมนต์นะคะเขาจะอ่อนกว่าดีดเอ็กเน่กับฟิกค่ะอันนี้จะลอกแบบอ่อนๆอ่อนอ่อนกว่าดีดเอ็กเน่กับฟิก แล้วก็อ่อนกว่า ชุดซีรั่มเซตเอ็กเปิดพีก็คือเอ็กเปิดเพียว เข้าใจหรือยังคะทีนี้ค่ะอันนี้อ่อนสุดนะคะอ่อนสุดเลยค่ะแล้ว กับตัวนี้ด้วยนะคะตัวมหาดเนี่ยค่ะอ่อนสุดนะคะทุกท่านเลือกได้เลยค่ะอยู่ที่ตัวท่านจะเลือกสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราว่าจะเอาลอกแบบไหนลอกแบบเข้มข้นลอกแบบปานกลางลอกแบบอ่อนๆซอฟต์ๆได้เลยนะคะ วันนี้แม่ต๊อ ก็คงจะ ได้อัดคลิปนี้แล้วก็จะพักสักช่วงหนึ่งไม่ต้องตากฝนแม่ต๊อไม่ค่อยสบายค่ะไม่ค่อยสบายตากฝนเมื่อวานนี้นะคะพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ได้อัดคลิปนะคะแล้วแต่วันนี้แม่ต้อก็จะมาแบ่งปันอยู่เหมือนเดิมแม่ต้อลืมบอกว่าวันนี้แม่ต้อก็ยังล้างหน้าพอกหน้าตอนเช้าพอกหูพอกตอนเย็นพอกโคนขาวตัวที่แม่ต้อใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือจะเป็น ซีรั่มเซตและเอ็กเปิดเพียวแม่ต้อใช้ยาวเลยนะคะใช้ยาวเลยค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าแม่ต้อนึกจะมาเร่งรัดผลัดเซลล์อีกนะคะแม่ต้อค่อยมาเร่งรัดของแม่ต้อแม่ต้อก็จะเลือกเอาว่าจะเร่งรัดแบบไหน ถ้าแม่ต้อจะเร่งรัดนะคะอันนี้ยังไม่ถึงเวลา แม่ต้อจะเร่งรัดด้วยผงเร่งโคนเขียวกับหยดทิพย์ หรือแม่ต้อจะมาเร่งรัดด้วย พอกสดกับเจลาตินิก แล้วก็เร่งรัดด้วยครีมด้วยนะคะครีมที่แม่ต้อเวลาแม่ต้อเร่งรัดแม่ต้อจะเร่งรัดเพื่อที่จะให้เขาแดงไวๆนะคะเร่งรัดก็คือเร่งรัดเอายังไงก็ได้ให้มันแดงนะคะนี่ค่ะแม่ต้อจะเร่งรัดด้วยสิวเอ็กต้าไฟเอ็กต้านี่เรารู้ใจการทำงานของสมุนไพรเรารู้วิธีเร่งยังไงเร่งแบบไหนแล้วพอเร่งแล้วมันแดงแดงแล้วเราก็มากำกับเอาว่าเราจะเอาแดงประมาณไหนเราจะเอาแดงชมพูปัดแก้มเราจะเอาแดงแบบเผาๆเนื้อร้อนเผาๆได้หมด อยู่ที่เราสวยสั่งได้จริงๆนะคะอันนี้เรากำกับเอาค่ะ แม่ต้อ <laughs> โดนฝนแล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะคะโอเควันนี้แม่ต้อมีแบ่งปันนะคะแม่ต้อมี อาหารที่แม่ต้อนี่คือวันนี้จะ5 โมงเย็นแล้วแม่ต้อเพิ่งจะมาทานข้าวเที่ยงนะคะคือแม่ต้อทานข้าววันละ2 มื้อนะคะกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินแม่ต้อจะกำกับตัวเองคือให้มีวินัยนะคะเมื่อก่อนแม่ต้อน้ำหนัก จริงๆนะเราอายุเยอะแล้วเราไม่ควรจะอ้วนมากนะคะน้ำหนักเราไม่ควรจะเกินไปแล้วก็จริงแล้วก็จะไม่ผอมเกินไปไม่อ้วนเกินไปแม่ต้อเลยกำกับตัวเองทานวันละ2 มื้อแต่บางวันแม่ต้อก็ทาน3 มื้อแต่ส่วนมากแม่ต้อจะ2 มื้อวันนี้ข้าว อาหารเที่ยงของแม่ต้อนะคะนี่แม่ต้อจะทานแล้วนี่ค่ะ เป็นเทมเป้สุกี้เทมเป้นะคะ สุกี้เทมเป้นี่เนื้อถั่วเหลือง <laughs> ถั่วเหลืองนะคะแล้วก็แม่ต้อก็ใส่พวกข้าวโพดแล้วก็ผักเยอะๆค่ะนี่ค่ะแล้วอร่อยมากเลยแล้วก็อิ่มได้นานอิ่มนานมากเลยแม่ต้อทานเมื่อเช้าเป็นมื้อ เมื่อเช้าของแม่ต้อเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะคะมื้อเช้านะคะก็แต่เช้าเช้าก็ทานเป็นอย่างอื่นอยู่นะคะเป็นเครื่องดื่มเป็นกาแฟแล้วก็เป็นน้ำผลไม้แล้วก็นมค่ะแต่ หลักๆของแม่ต้อจริงๆแล้วแม่ต้อทานมื้อเช้าแล้วก็มื้อเช้าก็คือสายนะคะแล้วแม่ต้อก็มาทานมื้อเที่ยงของแม่ต้อก็คือบ่าย4 โมงเย็นไม่เกิน5 โมงเย็นเนี่ยค่ะนี่แล้วอิ่มได้นานมากตอนนี้แม่ต้อจริงๆไม่หิวนะคะไม่ค่อยหิวแต่แม่ต้อก็จะต้องทานเพราะว่าได้ทำมาแล้วนะคะก็ทานวันละ2 มื้อนะคะ เทมเป้ถั่วเหลืองนะคะแทนเนื้อสัตว์วันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยวันนี้นะคะมีแต่ผักแล้วก็ถั่วธัญพืชแล้วก็แม่ต้อมี เมื่อเช้าแม่ต้อทำนมข้าวโพดนะคะนมข้าวโพดแม่ต้อก็ชอบเมื่อวานทำนมถั่วเขียว นมถั่วเขียวเพิ่งหมดไปแม่ต้อทำทานทีละ3 วันนะคะหมดแล้วก็แม่ต้อก็ทำ นมข้าวโพดนะคะนมข้าวโพดเนี่ยค่ะเนื้อหน้าตาดีไหมคะนมข้าวโพดอร่อยค่ะคือไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะเอาทำรสธรรมชาติค่ะ แล้วแม่ต้อก็มีอาหารว่างของแม่ต้อทานคนเดียวนะคะ มีแตงโมแตงโมก็มีประโยชน์นะคะแล้วก็อินทผลัมค่ะ นี่แหละค่ะแม่ต้อก็มีความสุขในการดูแลใบหน้าคือภายนอกส่วนภายในแม่ต้อก็ต้องดูแลด้วยอาหารเอาอาหารเป็นยาก็คือพยายาม คือ เหมือนที่แม่ต้อบอกนั่นแหละค่ะเวลาเราจะทานอะไรนะคะเราต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะมันเอาเข้าง่ายจริงๆนะถ้าเรา เวลาเราออกถ้าเรามีน้ำหนักเพิ่มเราออกยากนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง หักห้ามใจในการทานอาหารตามใจปากนะคะ ค่ะโอเคนะคะแม่ตอก็มาแบ่งปันเท่านี้นะคะรู้สึกว่า จะต้องได้พักผ่อนหน่อยนะคะวันนี้รู้สึกรู้ตัวเลยว่าโดนฝนเมื่อวานนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแม่ตอไม่อัดคลิปอีกนะคะพรุ่งนี้นะคะ มาลากันตรงนี้นะคะหวังว่าวันนี้ก็ แวะมาทักทายกันนะคะเดี๋ยววันไหนแม่ต้อรู้สึกดีขึ้นแล้วแม่ต้อก็จะมาอัดคลิปมาแบ่งปันทุกท่านอีกนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ